สวัสดีครับ สำหรับในวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นวิดีโอที่เราจะมาเรียนรู้กันในส่วนของเรื่อง การปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นบทที่ 4 แล้วนะครับ ในวิชาของประวัติศาสตร์เศรษฐกิจหรือประวัติลัทธินั่นเอง ก็ค่อยๆดูกันไปนะครับ บทนี้เนี่ยค่อนข้างจะ เนื้อหาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับเขาบอกว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะครับ ในระบบเศรษฐกิจ แล้วก็วิธีการผลิตนะครับ คือแบบเปลี่ยนจากการใช้แรงงานใช้คนใช้สัตว์เนี่ยมาเป็น เครื่องจักรนะครับ ที่สลับซับซ้อนมีประสิทธิภาพในการผลิตมากยิ่งขึ้นทำให้อาจจะผลิตสินค้าได้เยอะขึ้นนะครับ การปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับ ในยุโรปเริ่มต้น ก็ตอนที่คริสตศตวรรษที่ 19 นะครับ ก็เกิดในประเทศอังกฤษ เป็นประเทศแรกนะครับ ถ้าเกิดว่า ใครถามนะครับว่าเกิดที่ไหนเป็นที่แรกประเทศอังกฤษนะครับเขาบอกว่าในระยะแรกเนี่ย จะใช้พวกเครื่องจักรไอน้ำนะครับ พวกพลังไอน้ำเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นสมัยแห่งพลังไอน้ำ ต่อมาเนี่ยก็เป็นเครื่องจักรไอน้ำเนี่ย ของเจมส์วัตเนี่ยก็ ใช้ใน อุตสาหกรรมทั่วไปนะครับ การปฏิวัติอุตสาหกรรมในระยะที่2นะครับ ก็สักประมาณพ.ศ. 2403 นะครับ ถึง 2457 มันก็เริ่มมีการใช้แก๊สใช้น้ำมันปิโตรเลียมใช้ไฟฟ้านะครับ ใช้พวกถ่านหินแทน ไอน้ำมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นพลังเนี่ยพลังเขาเรียกอะไรเป็นพลังงานหลักของอุตสาหกรรมเลยนะครับ ส่วนพวกการเกษตรนะครับ หรือเกษตรกรรมเนี่ยก็เปลี่ยนมาจากการผลิตสินค้า แบบว่าอาจจะใช้เองอะไรพวกนี้ใช้ในครัวเรือน อันนี้ก็เป็นเปลี่ยนมาเพื่อการค้านะครับ สาเหตุนะครับของการปฏิวัติอุตสาหกรรม สาเหตุหลักๆเลยนะครับ คือความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็พวกการสำรวจทางทะเลการแสวงหาอาณานิคมนะพวกนี้ก็อาจจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้เทคโนโลยีใหม่ๆ จาก ชาวต่างชาติได้แนวคิดได้อะไรพวกนี้นะฮะก็เอามาประดิษฐ์มาพัฒนา หรือเกิดทำให้มีการค้าขยายตัวมากยิ่งขึ้น หรือบางทีก็บอกว่าสงครามเนี่ย ที่ใดมีสงครามที่นั่นย่อมมีการค้าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยเกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมขึ้น ต่อมานะครับก็เป็นพวกความมั่นคง แล้วก็เสรีภาพทางการเมืองในยุโรปนะครับทำให้พ่อค้าและนายทุนเนี่ย มีสิทธิ์ มีเสียงนะครับในการปกครองประเทศ การปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยก็เลยถูกสนับสนุนขึ้นมานะครับ ความพร้อมในการเป็นผู้นำนะครับ อันนี้เราจะเจาะจงไปที่ของอังกฤษ คือว่าพวกเขาเป็นที่แรกอะเนาะ ผลของการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับก็มีด้านเศรษฐกิจ ด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็คือว่าเกิดโรงงานนะครับเกิดระบบโรงงาน แล้วก็ผลิตสินค้าได้จำนวนมาก แล้วก็ต้องใช้เครื่องจักรในการผลิต จะเห็นได้ว่าสมัยนั้นนะคนโดนไล่ออกจากงานเยอะมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าเปลี่ยนจากคนที่ผลิตใช่ไหมเป็นเครื่องจักรอะไรพวกนี้ก็จะมีพวกต่อต้านอะไรอันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เกิดระบบนายทุนเนี่ยนายทุนจะเข้ามามีบทบาทมากนะครับ บางท่านเนี่ยอาจจะบอกว่าสมัยนั้นเนี่ยมันเป็นสมัยที่แบบนายทุนกดขี่ข่มเหง ลูกจ้างนะครับมาก เกิดการขยายตัวทางอุตสาหกรรมแน่นอน คนเยอะขึ้น ของก็ต้องผลิตมากขึ้นนะครับเพื่อ support คนเหล่านั้น และเพิ่มรายได้ของประชากร ก่อให้เกิดความเจริญก้าวหน้าทางด้านการค้าระหว่างประเทศนะครับมีการแข่งขันเพื่อความ ยิ่งใหญ่ ประเทศต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าจำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยการทางด้าน เศรษฐกิจ แต่มันก็ยังมีอีกอ่ะคือมันเกิดความเหลื่อมล้ำกันทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศประเทศนี้จนประเทศนี้รวยไม่เหมือนกันนะครับ และต้องทำให้มี ประเทศด้อยพัฒนาและประเทศพัฒนาเกิดขึ้นนะครับ ไม่ใช่ต้องทำให้มีมันจึงเกิดประเทศด้อยพัฒนานะครับแล้วก็ประเทศพัฒนาแล้วนะครับ ด้านสังคมนะครับด้านสังคมเนี่ยก็เกิดชนชั้น ขนาดประเทศยังมีด้อยมีพัฒนาใช่ไหม อันนี้ในระดับไมโครนะครับระดับคน ก็ มีชนชั้นนะครับแล้วก็มีอำนาจทางการเมืองอะไรพวกนี้นะครับคือมันทำให้คนมันมีหลายมาตรฐานนะครับ กรรมกรเนี่ยได้เลื่อนขั้นมาเป็นฐานะนะครับกำลังสำคัญทางการเมืองนะครับหลังการก่อตั้ง สหบาลกรรมอันนี้ผม ขอสรุปคือเขาก่อตั้งพวก สหกรณ์แรงงานอะไรพวกนี้นะครับรวมขึ้นมาเพื่อที่จะเอา อำนาจเสียงพวกนี้ไปต่อรองกับพวกนายทุนนะครับพวกนี้ก็เลยจะมีบทบาทขึ้นมา รัฐบาลเนี่ยได้ช่วยเหลือการปรับปรุงความเป็นอยู่ของกรรมกรให้ดีขึ้นเกิดลัทธิจักรวรรดินิยมอันสืบเนื่องมาจากความต้องการของตลาดการค้าเพิ่มขึ้น ทางด้านสติปัญญานะครับ เขาบอกว่ามันจะมีความคิดแตกต่างกัน2ลัทธิคือนะครับ อันที่1ลัทธิเสรีนิยมผู้ก่อตั้งลัทธินี้คืออดัมสมิธนะครับหรือที่เป็นบิดาของเศรษฐศาสตร์ เขาเน้นในเรื่องของการดำเนินงานธุรกิจการค้าแบบเสรีนะครับโดยรัฐบาลเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องน้อยที่สุด อีกลัทธิหนึ่งนะครับเป็นลัทธิสังคมนิยม ผู้ก่อตั้งลัทธินี้นะครับก็คือคาร์ล มาร์กซ์นะครับซึ่งเขาเน้นในการให้รัฐบาลเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการสำคัญ การปฏิวัติอุตสาหกรรมของอังกฤษ ในช่วงที่1และ2นะครับ มาดูกัน แล้วก็การปฏิวัติอุตสาหกรรมของฝรั่งเศสอันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะลงดีเทลทีละอันทีละอันเลยนะฮะ อันที่3เนี่ยการ ปฏิวัติอุตสาหกรรมของเยอรมนี แล้วก็มีของรัสเซียนะครับมี อเมริกามีญี่ปุ่น เดี๋ยวเรามาดูอันแรกนะครับของอังกฤษในช่วงที่1และ2สาเหตุที่ทำให้อังกฤษเนี่ยต้องมาเป็นผู้นำทางการปฏิวัติอุตสาหกรรม เรามาดูสาเหตุกันนะครับ1คือพวก ระบบการปกครองอังกฤษเนี่ยคือส่งเสริมเสรีภาพ ทางความคิดนะครับการค้นคว้าอะไรพวกนี้ครับมีการทดลองมีการค้นคว้านะครับรัฐบาลมีความมั่นคงแน่นอนครับช่วงนั้นนี้อังกฤษมีความมั่นคงทางรัฐบาลมากนะครับแล้วก็คือแบบประเทศเขามั่นคงอะ ระบบการธนาคารก็แบบมั่นคงนะครับการลงทุนก็เยอะนะครับเพราะเป็นประเทศที่แบบ เหมือนช่วงนั้นจะเป็นประเทศแบบมีผลนะครับเป็นประเทศแบบมหาอำนาจจะใช้คำว่าอย่างนี้ดีไหมไม่แน่ใจนะฮะ แล้วก็มีพวกการศึกษา วิทยาศาสตร์เนี่ยเจริญก้าวหน้าเทคโนโลยีเขาก็เจริญก้าวหน้านะครับ อันนี้ที่สำคัญเลยครับมีอาณานิคมมากพอมีอาณานิคมมาก มีแหล่งวัตถุดิบนะครับมีแหล่งการค้ามากนะครับ ก็ทำให้ประเทศอังกฤษเนี่ยมีตลาดระบายสินค้าได้มากกว่าประเทศอื่น หรือมากกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะฮะแล้วก็มีแหล่งแร่เหล็กโอ้อันนี้ก็สำคัญนะครับเพราะว่าในช่วงที่2เนี่ยเมื่อกี้เราบอกใช่ไหมว่ามีการใช้แร่เหล็กถ่านหินอะไรพวกนี้ซึ่งพวกนี้มันเป็นปัจจัยสำคัญที่จะ เอามาเป็นปัจจัยทางการผลิต มันก็จะเป็นปัจจัยทางการส่งเสริมทางด้านอุตสาหกรรมด้วยนะครับ มีการทอผ้าฝ้ายนะครับและเป็นสินค้าส่งออกมากกว่าประเทศอื่นๆ มีการปฏิวัติทางการเกษตรกรรมมาก่อนนะครับ เรามาเจาะลึกกันนะครับในส่วนของช่วงที่1นะครับเขาบอกว่าเป็นช่วงแห่งพลังไอน้ำเมื่อกี้จำได้ใช่ไหมครับ ก็มีลักษณะสำคัญนะครับคือใช้เทคโนโลยีที่ไม่สลับซับซ้อนอะไรมากนะครับก็เน้นวงการอุตสาหกรรมทอผ้านะครับเล็กๆนะครับ เริ่มนำแร่เหล็กมาเป็นพื้นฐานในการผลิตแต่ยังไม่ได้เป็นการผลิตที่แบบ ใหญ่เวอร์อะไรขนาดนั้นหรือว่าเทคโนโลยีดีล้ำอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็เป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมโดยใช้พลังงานไอน้ำแล้วฮะ ในช่วงที่2นะครับเขาบอกเป็นอุตสาหกรรมเหล็กกล้านะครับ ไม่ใช่ว่าขายเหล็กนะครับแต่ว่าเนี่ยการผลิตเหล็กกล้าเนี่ย คือ เขาเรียกว่าไงนะ ใช้คือเมื่อก่อนมันใช้เหล็กธรรมดาใช่ไหมแต่ว่ายุคนี้ใช้เหล็กกล้านะครับแล้วก็ใช้แก๊สไฟฟ้าแล้วก็น้ำมันเป็นพลังงานนะครับพวก แทนพวกถ่านหินนะครับอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีพวกเครื่องจักรที่สลับซับซ้อนนะครับมาใช้ในวงการอุตสาหกรรมเพื่อเพิ่มผลผลิต อ๋อครับแล้วก็มีพวกนั้นนี่เหมือนจะทำรถไฟมีอะไรพวกนี้นะครับมีความก้าวหน้าทางด้านการคมนาคมขนส่งครับ ก็มาดูผลนะครับของการปฏิวัติอุตสาหกรรมของเขากันก็คือด้านสังคมเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยนะ การที่ประชากรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับมันส่งผลทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมาอย่างเช่น ที่พักอาศัยเนี่ยหรือเนี่ยชุมชนเนี่ยครับมันก็จะมีความแออัดมากยิ่งขึ้น เมื่อคนเยอะๆนะครับมันอาจจะเกิดปัญหาความสกปรกนะครับการแพร่กระจายของเชื้อโรคอาชญากรรมนะครับการใช้แรงงานเด็กหรือการเอารัดเอาเปรียบหรือพวก เอาเปรียบค่าจ้างอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ ทางด้านเศรษฐกิจ เนี่ยในส่วนของอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่ารัฐเนี่ยรัฐะนะครับรัฐบาลเนี่ยควรปล่อยให้เอกชนเนี่ยประกอบกิจกรรมทางเศรษฐกิจได้อย่างเสรีโดยปราศจากการควบคุม ก็หลักการพวกนี้นะครับทำให้ชนชั้นกลางของหลายประเทศในยุโรปมีบทบาทสูงทางด้านเศรษฐกิจและสังคมนะครับ มาดูผลกันต่อนะครับอันนี้เป็นในส่วนของด้านการเมือง ด้านการเมืองเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ได้เกริ่นไปสักครู่นะครับก็คือพวกชนชั้นกลางเนี่ยนะครับ ก็เริ่มเข้ามามีบทบาทนะครับก็คือแบบพวกตั้งสหภาพแรงงานนะครับขึ้นมาพวกแบบต่อรองกับ พวกนายทุนอะไรพวกนี้ก็เลยแบบมี power เยอะขึ้นนะครับเนี่ยเขาก็จะบอกเนี่ยเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตนนะครับและเป็นตัวแทนของ ประชาชนคนธรรมดา ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในส่วนของการปฏิวัติอุตสาหกรรมของฝรั่งเศส อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยนะครับปัจจัยเนี่ยเขาบอกว่ามีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจภาวะเงินฝืดเคืองนะครับก็เลย ได้ เป็นโอกาสที่ดีนะครับในการปฏิวัติอุตสาหกรรมของเขาเลยนะครับเปลี่ยนจากภาคเกษตรมาสู่ภาคอุตสาหกรรมทำให้ราคาอาหารสูงขึ้นนะครับเกิดชนชั้นกลางหรือพ่อค้าในทุน มีการค้นพบแหล่งถ่านหินที่ใหญ่ที่สุดของฝรั่งเศสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยนะครับมาดูผลกันเลยดีกว่า ผลเนี่ยเขาบอกว่านะครับส่งผลกระทบ เขาบอกว่าการปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ยได้ส่งผลกระทบให้แนวคิดเรื่องเสรีภาพความเสมอภาคแล้วก็ภราดรภาพเนี่ยแพร่กระจายไปทั่วทวีปยุโรปเลยนะครับ โดยผ่านการที่ฝรั่งเศสเนี่ยทำสงครามยึดครองประเทศต่างๆในยุโรปในช่วงสงครามปฏิวัติฝรั่งเศส เขาบอกว่าแม้ว่าสุดท้ายเนี่ยฝรั่งเศสจะต้องพ่ายแพ้สงครามแต่ประชาชนในประเทศน่ะ ก็ยังตื่นตัวต่อแนวคิดของการปฏิวัติอยู่ดี นำไปสู่การต่อต้านผู้ปกครองตลอดช่วงเวลาคริสตศตวรรษที่ 19 และ 20 นะครับเพื่อเรียกร้องสิทธิเสรีภาพในการปกครองตนเองของประชาชน ทีนี้เรามาดูการปฏิวัติอุตสาหกรรมของเยอรมนีกันต่อนะครับเยอรมนีเนี่ยเขาบอกว่า มันปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยเกิดขึ้นในระยะที่2ของการปฏิวัติอุตสาหกรรมมีการนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาประยุกต์นะครับคือ อาจจะไม่ใช่พวกประเทศที่ตั้งต้นนะครับแต่เป็นประเทศที่เอาพวกวิทยาการพวกนี้มาประยุกต์ในการผลิตนะครับ หรือใช้ในพวกอุตสาหกรรมอย่างแท้จริงเป็นยุคที่ใช้พลังงานเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาตินะครับปิโตรเลียมและไฟฟ้า ส่วน ถ้าเขาบอกว่าเป็นระยะที่2นะครับแสดงว่าพวกถ่านหินและพวกเครื่องจักรไอน้ำเนี่ยความสำคัญของมันจะลดลงแต่เปลี่ยนไปใช้พวกก๊าซธรรมชาติน้ำมันปิโตรเลียมและพวกไฟฟ้าแทนนะฮะ ปัจจัยที่สำคัญ คือมีการส่งเสริมให้กระบวนการพัฒนาของอุตสาหกรรมของเยอรมนีเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วคือนะครับความก้าวหน้าทางด้านเทคนิค ในเยอรมนีเนี่ยระบบการศึกษาเน้นวิทยาศาสตร์และ ศึกษาทางเทคนิคใหม่ๆนะครับก็ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัย มาดูผลกระทบกันต่อนะครับผลกระทบของการปฏิวัติอุตสาหกรรมของประเทศเยอรมนีนะครับ เหมือนกับอังกฤษเมื่อกี้ไหมคือการเพิ่มของจำนวนประชากรเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าประชากรเพิ่มสูงขึ้นเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะก็เกิดการขยายตัวของชุมชนเมืองแล้วอาจจะมีความแออัดอาจจะเกิดปัญหาทางด้านการแพทย์ ไม่ใช่การแพทย์เด็กปัญหาทางด้านสาธารณสุขนะครับ แต่ก็ดีนะครับอันนี้เขาบอกว่ามีความเจริญก้าวหน้าทางด้านการแพทย์นะครับและสาธารณสุขอันนี้ก็ดีไปนะครับ การขยายตัวของสังคมเมืองนะครับเกิดเมืองใหม่ๆแน่นอนครับคนมันเยอะใช่ไหมฮะ ชุมชนแออัดปัญหาสังคมนะครับแล้วก็อาชญากรรมเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นว่ามันดีในส่วนหนึ่งนะคือเกิดอาชีพใหม่ๆหลากหลายหลากหลายนะครับ การแสวงหาอาณานิคมและ ลัทธิจักรวรรดินิยม เยอรมนีก็ไปแสวงกับเขาด้วยนะฮะ ก็คือว่าประเทศยุโรปเนี่ยมีการปฏิวัติการผลิตทางด้านอุตสาหกรรมมีความจำเป็นต้องแสวงหาวัตถุดิบป้อนโรงงานนะครับ และขยายตลาดระบายสินค้าที่ผลิต จึงเกิดการแข่งขันการแสวงหาอาณานิคมใน ทวีปแอฟริกาและเอเชียนะฮะ อ๋อไม่ใช่เยอรมนีที่ไปแสวงนะแต่ว่าเป็นยุโรป เป็นพวกยุโรปต่างหากนะครับ แต่ผมคิดว่ามันก็น่าจะไปเข้าร่วมกับเขาด้วยนะฮะ ความก้าวหน้าทางด้านอุตสาหกรรม เขาบอกว่าเนี่ยการปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยทำให้โลกเนี่ยมีการพัฒนาการผลิต ต่อไปแบบไม่หยุดยั้ง มีการนำวัสดุอื่นๆมาใช้ผลิตแทนเช่นพลาสติก อันนี้เริ่ม เทคโนโลยีเริ่มมาแล้วนะฮะ เริ่มเทคโนโลยีที่แบบใกล้เคียงกับปัจจุบันนะครับ เช่นพลาสติก โลหะน้ำหนักเบานะครับ พวก อลลอยอะไรพวกนั้นนะครับ มีระบบคอมพิวเตอร์มาใช้ควบคุมงาน โอ้ นี่เริ่มไฮเทคแล้วนะครับ อันนี้เป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมของรัสเซียนะครับ ปัจจัย การไม่พอใจในระบบการปกครองที่ไร้ประสิทธิภาพของราชวงศ์ การปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุโรปนะครับ แล้วก็เกิดปัญหาภายในราชสำนัก อันนี้ก็ เป็นพวกในส่วนของ ปัจจัยนะครับ แล้วก็ยังมี รัสเซียเนี่ยไม่พร้อมนะ ไม่มีความพร้อมในการเข้าสู่สงครามโลกด้วยนะครับ ทำให้เศรษฐกิจของเขาเนี่ยตกต่ำ รัสเซียนะครับเป็นประเทศแรกที่ปกครองระบอบคอมมิวนิสต์นะครับ แล้วก็กรรมกรได้รับอนุญาตให้เข้าควบคุมโรงงานได้ เสียเหมืองแร่และถ่านหินใน3 ใน 4ของประเทศนะครับ น่าจะเป็นการที่โดนพวกล่าอาณานิคมมายึดนะครับ การปฏิวัติอุตสาหกรรมของอเมริกา มาต่อกันเลยนะครับ ปัจจัย ก็อเมริกามีทรัพยากรมากก็แหงละครับ อเมริกาพื้นที่โอ้โหใหญ่มากนะครับ ประเทศไทยเนี่ยเท่ากับ รัฐหนึ่งเขาเองนะครับ แน่นอนมันก็ต้องมีถ่านหินมีแร่เหล็กมีทองแดงมีสังกะสีมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ แล้วก็เขาบอกว่าอเมริกาเนี่ยสามารถผลิตเครื่องจักรไอน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยก็มีนะครับ มีการคิดค้นมีการประดิษฐ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งไฟฟ้าทำให้มีการใช้พลังงานไฟฟ้าและแก๊สน้ำมัน ผลกระทบนะครับของ การปฏิวัติอุตสาหกรรมของอเมริกานะครับ เกิดบริษัทอุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่เช่นบริษัท General Electric นี้ยังรู้จักกันอยู่ไหมครับ เมื่อก่อนนี่ดังมากเลยฮะ ทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ มีความเจริญก้าวหน้าการค้นพบใหม่ๆ เช่นการประดิษฐ์หลอดไฟนะครับ ประดิษฐ์โทรศัพท์ ประดิษฐ์เครื่องบิน โอ้ มาเต็มฮะ อเมริกา มีปัญหาทางด้านแรงงานนะครับ เนื่องจากว่าแรงงานส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้อพยพ แล้วก็มีการรวมตัวเป็นสหภาพแรงงาน มีการจัดตั้งพรรคสังคมนิยมเกิดขึ้น การปฏิวัติอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นนะครับ ปัจจัยของเขาเนี่ยก็จะมี เขาบอกว่าเป็นการพัฒนาภายใต้ระบบทุนนิยมเป็นการพัฒนาโดย วิสาหกิจเอกชนนะครับอุตสาหกรรมสาขาใหญ่ที่สุดและ เจริญรุดหน้าในระยะแรกของญี่ปุ่นนะครับคือพวกสิ่งทอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปั่นไหมปั่นฝ้ายนะครับและการทอผ้า โอ้ประเทศนี้เน้นผ้าอย่างเดียวนะและญี่ปุ่นเนี่ยครับมีบทบาทช่วยพัฒนาอุตสาหกรรม ด้วยการจัดตั้งให้รับภาระความเสี่ยงเอง โดยเฉพาะอุตสาหกรรม หนัก เช่นพวกปูนซีเมนต์เครื่องจักร การเกษตรเหมืองแร่อู่ต่อเรือนะครับแม้ในอุตสาหกรรมสิ่งทอรัฐบาลก็จัดให้มีโรงงานปั่นด้ายและผ้าไหมให้ มาดูอีกระยะหนึ่งนะครับก็คือพวก รัฐบาลเนี่ยตั้งธนาคารอุตสาหกรรมแห่งญี่ปุ่นปล่อยเงินกู้กับเอกชนนะครับอันนี้ก็ถือเป็นข้อดีนะถ้าเกิดว่าพวก ที่เขาอยากจะลงทุนนะครับแต่เขาไม่มีทุนเนี่ยอันนี้ก็ดีรัฐบาลก็สนับสนุนนะครับก็ ก่อให้เกิดการลงทุนการจ้างงานนะครับพวกนี้ ผลกระทบจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมของญี่ปุ่น มีความสำเร็จทางด้านเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชีย มีการพัฒนาสังคมนะครับมีการพัฒนาขออภัยนะครับคมนาคมนะครับเช่นระบบ รถไฟฟ้า อันนี้ถ้าเกิดว่าพวกคมนาคมดีนะครับการส่งสินค้าการอะไรพวกนี้จะเร็วการเข้าถึงปัจจัยการผลิตเนี่ย ก็จะสามารถเข้าถึงได้มากขึ้นนะครับ คนก็จะมีทางเลือกมากขึ้นการจ้างงานและแรงงานที่มีฝีมือโอ้โหแน่นอนครับแรงงานญี่ปุ่นเป็นแรงงานมีฝีมือและประเทศเขาเนี่ยก็มีพวก GDP มี การเติบโต ของประเทศนะครับดัชนีต่างๆเนี่ยดีมากนะครับเศรษฐกิจเขาในช่วงนั้นเนี่ยค่อนข้างจะแน่นปึกเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับสำหรับในวิดีโอนี้เนี่ยก็ขอจบในส่วนของบทที่ 4 ไปก่อนนะครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแต่ท่านได้ติดตามนะครับวิดีโอการสอนใหม่ๆเนี่ยก็เข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ